ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพันแสงรุ้งค่ะ ในผืนแผ่นดินไทยของเราเต็มไปด้วยกลุ่มผู้คนที่หลากหลายชาติพันธุ์นะคะ หลากหลายสีเฉกเช่นเดียวกับสายรุ้ง วันนี้เราจะบอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งมีกันหลายกลุ่มด้วยกัน พันแสงรุ้งพิเศษค่ะ จะบอกเล่าเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนยูนาน และพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนาน ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม จะแปลกแตกต่างหรือเหมือนกับภาพในจินตนาการของคนส่วนใหญ่ ต้องติดตามและหาคำตอบในพันแสงรุ้งค่ะ คนจีน
师傅的菜，
พูดจีน
有些的就俺老板说。
คน
อู้คำเมือง
คิดว่าถามว่าข้าวซอยนี่มาจากจีนห่อเนี่ยค่ะ มาขายเจียงใหม่ก่อนนะเจ้า
เรียนอาหรับ นับถือองค์อัลเลาะห์ อัตลักษณ์อันโดดเด่นและหลากหลายของมุสลิมยูนานกลางเมืองเชียงใหม่
มันไม่มีวัฒนธรรมไหนที่มัน เป็นวัฒนธรรมเดี่ยวๆนะอย่างผมนอกจากจะเป็นจีนมุสลิมผมก็ยังเป็นคนเหนือ
ติดตามได้ในพันแสงรุ้ง ในตัวเมืองเชียงใหม่มีชุมชนมุสลิมหลักๆ 4 แห่ง ย่านช้างเผือกกับช้างคลาน ส่วนใหญ่เป็นชาวอินเดียเชื้อสายบังคลาเทศ ปากีสถาน ส่วนมุสลิมเชื้อสายจีนยูนาน อาศัยอยู่บริเวณมัสยิดบ้านฮ่อ ย่านไนท์บาซ่า และมัสยิดอัตตักวา ย่านวัดเกตค่ะ คนจีนมุสลิมจากมณฑลยูนนานทางตอนใต้ของจีนอพยพมาตั้งถิ่นฐานทางภาคเหนือของไทยในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำปาง ประวัติการอพยพย้อนหลังไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ คือเริ่มตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 หรือเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้ว มีทั้งกลุ่มคาราวานพ่อค้าซึ่งเดินทางมาค้าขายโดยใช้ม้ากับล่อเป็นพาหนะ กลุ่มชาวยูนานที่ถูกแรงกดดันทางการเมืองในประเทศจีนและกลุ่มทหารจีนคณะชาติก๊กมินตั๋ง
带回去，大部分出来做的那人呢，找到的钱都是要汇回去，
หมายิ่งชังอพยพมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นปีนี้อายุ
带回去。
70 แล้วแต่ยังจดจำเรื่องราวในอดีตของคนรุ่นพ่อและอดีตของตนได้อย่างแจ่มชัด
将将来到泰国这样子华不会。
中国饼干过来的，从瑞丽、网点这两个地方都可以进口。
เพราะเมืองจีนคือว่าพม่าเนี่ยเขาไปจะว่าผ่านแบบว่าตัวเมืองใหญ่
ไม่ได้ผ่านเมืองอ๋อไม่ได้ผ่านเมือง
เขา ซุยลีอวนติน มันยังเมื่อผ่านจิงตงมันก็ผ่านตัดแม่น้ำโขงครับมันก็มามันก็โวยหน่อย
อย่างเวลาอยู่เมืองจีนพอเราบอกว่าจะมาเชียงใหม่เราเรียกที่นี่ว่าอะไรคะ
新罗，我们在中国地面是叫泰国叫新罗，
ชิงลง
新罗。
จากเชียงใหม่ไป ยูนานจากยูนานปิ๊กมาเชียงใหม่อย่างเงี้ย ไปครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานกว่าคะ
一年只能做两桩生意，8年进来，8年出去。
ว่า ทำงานได้แค่สองเที่ยว
อ๋อ
ปีหนึ่งแค่ว่า6 เดือนเข้ามา6 เดือนออกไป
คนไทยส่วนใหญ่เรียกคนจีนที่เดินเท้ามาจากมณฑลยูนนานว่าจีนฮ่อค่ะ อาจารย์พันทวีมาไพโรจน์ทายาทคนจีนแต่เกิดในไทยบอกกับทีมงานพันแสงรุ้งว่าที่ยูนนานคนจีนส่วนใหญ่เป็นคนฮั่นหรือฮั่นเจี้ยว แต่สำหรับคนจีนที่นับถือศาสนาอิสลามจะเรียกตัวเองว่าหุยเจี้ยวค่ะ
ในบรรดาคนจีนที่มาทางบกเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้งเป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมีมาก dominate เลยนะคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีน้อย นะ แต่คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็จะรักษาจารีตประเพณีเขา และวิถีชีวิตเขาก็จะยึดมั่นอยู่อย่างนั้นเขาไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยร่องรอยของคนจีนที่มาอยู่มาทางบกที่เมืองไทยเนี่ยจึงเหลือเฉพาะชาวหุยเป็นส่วนใหญ่ก็เลยถูกเหมาว่าพวกจีนมุสลิมที่มาอยู่เมืองไทยนี่คือพวกฮ่อเท่านั้น นะมีการเข้าใจผิดกันว่าฮ่อนี่ก็คือจีนอิสลามที่มาจากยูนาน เนี่ยมันก็เพี้ยนไปนะฮะ
หลายๆ คนพอพูดถึงเรื่องคนจีนก็จะมองรวมๆไปเลย โดยลืมนึกถึงว่าประเทศจีนเนี่ยกว้างใหญ่มาก แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภาษา จีนยูนานเองเขาก็มีอัตลักษณ์พิเศษของเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะคะ
ชาวจีนที่เราเรียกว่าจีนฮ่อเนี่ย จริงๆแล้วชาวจีนฮ่อเองอยากจะให้เรียกว่าจีนชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนาน หรือชาวจีนยูนนานภาษาจีนฮ่อหรือภาษาจีนยูนนานเนี่ยอยู่ในกลุ่มของภาษาแมนดารินตะวันตก ซึ่งจะแตกต่างจากภาษา แต้จิ๋วฮกเกี้ยนต่างๆเพราะฉะนั้น เราก็จะฟังไม่เข้าใจแต่ว่าภาษาจีนยูนนานเนี่ยหรือภาษาจีนฮ่อเนี่ย จะสามารถสื่อใกล้เคียงกับภาษาจีนแมนดารินหรือจีนกลางเพราะมันอยู่ในสายร่วมกันแต่แน่นอนเนี่ยจะเป็นภาษาจีนยูนนานหรือภาษาจีนฮ่อภาษาจีนแต้จิ๋วภาษาฮกเกี้ยนภาษาต่างๆเนี่ยสิ่งที่มีร่วมกันนี่คือว่าใช้ตัวเขียนจีนร่วมกันก็ยังอ่านเข้าใจกัน
这叫1キロ多少？
那不上个30嘛？
1キロ15嘛。啊，15嘛那个。
是人家早早以前我卖过，人家就
一个礼拜2个礼拜。
ทุกวันศุกร์บริเวณใกล้ๆกับมัสยิดบ้านฮ่อจะมีตลาดค่ะ ถ้าเรามีความเชื่อว่าถ้าอยากจะเรียนรู้ชีวิตคนอยู่ยังไงกินอะไรก็ให้มาเที่ยวตลาด วันนี้ก็เลยจะมาดูว่าชีวิตของคนจีนยูนานเขาซื้ออะไรขายอะไรมีอะไรให้เราได้ดูบ้างค่ะ
แล้วจะจ้องสื่อสมอง ป้าปา ชาวสื่อเอาไปผัด
พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นพี่น้องจีนยูนานจากอำเภอรอบนอกค่ะ สินค้ายอดนิยมก็ต้องนี่เลยค่ะ ผักดองสารพัดชนิด
ทานกับข้าวซอยหรือว่าทานธรรมดาได้
แต่นี่เหมือนใส่ผักหลายชนิดมาก
เขาจะมีเยอะเลยค่ะมีอันนี้จะเป็นหัวหอม อันนี้อ๋อมีถั่วลันเตามาด้วย
ถั่วลันเตา
เรียกเกอรี่ปลายก็ตายเรียกเกอรี่ปลายแล้วกัน2 อาทิตย์ก็ทานได้ค่ะแต่ว่ามันจะเก็บไว้ได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ คล้ายๆกับถ้าอย่างเป็นคนไทยเราเนี่ยก็คือจะเป็นแบบถ้วยน้ำจิ้มที่จะวางอยู่บนโต๊ะอาหารถ้าอย่างเป็นของคนจีนก็คือเขาจะมีแบบเป็นผักดองที่จะทานอยู่บนโต๊ะอาหาร
好哈，这个弄是人家吃到当当的。
บริเวณตลาดนัดมีเฮือนโบราณอยู่หลังนึงค่ะ เรียกว่าเฮือนหลวง เป็นหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของคนจีนมุสลิมในเชียงใหม่ ซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นค่ะ เจิ้งชงหลิง เดินทางคุมกองคาราวานม้าต่างเข้ามาเชียงใหม่เมื่อปี 2448 ลงหลักปักฐานและประสบความสำเร็จในชีวิต ภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากรัชกาลที่ 6 ให้เป็นขุนชวงเลียงลือเกียรติ อาจารย์จิริจันทร์วงศ์ลือเกียรติหลานสาวของขุนชวงเลียงลือเกียรติเล่าเรื่องของคุณปู่ให้ฟังค่ะ
ช่วงนั้นความที่มีม้าเยอะเนี่ยนะคะจะทำทางรถไฟต่อจากลำปางมาถึงเชียงใหม่ใช่ไหมคะมันต้องเจาะขุนตาล คุณปู่ก็เลยใช้ม้าต่างนี่แหละเพราะมันชันนะคะช่วย ขนย้ายวัสดุนะคะไอ้พวกก่อสร้างอะไรทั้งหลายเนี่ยจากนี่ไปที่ขุนตาลพวกอาหารอะไรห้างอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็คุณปู่เขาก็บริจาคที่ดินเยอะนะคะที่ดินที่บริจาคให้สนามบินสร้างสนามบินเชียงใหม่เนี่ยนะคะเราบริจาคป้าบริจาค225 ไร่กับ2งานนะคะเยอะที่สุดเลย
นอกจากใช้พักอาศัยแล้ว
เพราะนั้นก็จะมีข้าวมาลงแล้วเก็บ
ในอดีต บ้านของท่านขุนหลังนี้ยังเป็นศูนย์กลางกิจกรรมแทบทุกอย่างของคนมุสลิมยูนนาน
เขาถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าพวกม้าต่างมาถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็จะมาจอดพัก แล้วที่สำคัญมากๆก็คือที่ศาลาตรงลานบ้านใช้เป็นที่ละหมาด
เป็นแหล่งรวมของคนจีนมุสลิมที่นี่เลยทีเดียวในยุคแรกๆนั้น
จนกระทั่ง ป้าก็คิดในใจว่าคนเริ่มเยอะขึ้นนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะขยับขยายให้มันเป็นที่เป็นทางซะก็เลยเป็นผู้นำระดมทุนสร้างสุเหร่า
หลังจากมีมัสยิดเป็นศูนย์รวมจิตใจ ชุมชนมุสลิมเชื้อสายจีนยูนานก็เริ่มขยายตัวและเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ จากวันนั้นถึงปัจจุบัน วิถีวัฒนธรรมของจีนมุสลิมยังปรากฏแจ่มชัดแม้เวลาผ่านไปเกือบ100 ปี อาจารย์สุชาติเศรษฐมาลินีจากสถาบันศาสนาวัฒนธรรมและสันติภาพมหาวิทยาลัยพายัพ เป็นลูกหลานของชุมชนมุสลิมบ้านฮ่อตอนนี้กำลังทำวิทยานิพนธ์ชิ้นสำคัญว่าด้วยเรื่องการปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ของชาวจีนมุสลิมในภาคเหนือก็ยังมีความพิเศษอยู่ก็คืออย่างเนี้ยค่ะเป็นภาษาอาหรับแต่ว่าดูแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆอักษรจีน
หลายคนก็ไม่ทราบฮะว่าหมายถึงมุสลิมนะครับจำนวนไม่น้อยก็ไม่ทราบว่า ในประเทศจีนก็มีประวัติศาสตร์ของอิสลามที่เข้าไปเนี่ยนับพันปีแล้วก็มีมุสลิมจำนวน 50-60 ล้านคนที่อยู่ในจีนภาษาอาหรับมันก็เป็นศิลปะอันหนึ่งนะครับทีนี้พอมันเข้ามาในจีนเนี่ยผมคิดว่ามันการเขียนหวัดนะครับมันก็จะออกไปโทนแบบจีนซึ่งผมคิดว่าคนที่เรียนอาหรับมาบางคนก็อาจจะ ดูแปลกๆนะครับภาษาอาหรับก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับซึ่งก็เป็นคำปฏิญาณตนของคนที่เป็นมุสลิมนะที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วก็มุฮัมมัดเป็นศาสดา
ณวันนี้แล้วเนี่ยอัตลักษณ์ทางด้านเกี่ยวกับภาษาจีนวิถีแบบจีนเนี่ยจางลงไหมคะหรือเพราะอะไร
สังคมซึ่งคนรุ่นพ่ออยู่ที่จีนเข้ามาอยู่เมืองไทยมันต้องมีการปรับตัวผมคิดว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมันไม่มีวัฒนธรรมไหนที่มัน เป็นวัฒนธรรมเดียวๆนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นในทุกชุมชนวัฒนธรรมอันไหนที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มันไม่ได้ไปขัดแย้งกับหลักการอันใหญ่นะครับที่ทำให้อย่างเช่นไปเทียบเคียงกับอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งศาสนาอิสลามก็อนุมัติยอมรับนะครับ อย่างผมนอกจากจะเป็นจีนมุสลิมผมก็ยังเป็นคนเหนือผมสามารถที่จะกินข้าวเหนียวกับแกงโฮะอู้กำเมืองนะครับซึ่งสิ่งต่างนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นด้านที่เป็นผิวเผินของวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เห็นถึงความแตกต่างหลากหลายซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างมาก
แม้จะได้ชื่อว่าเป็นชุมชนมุสลิมเชื้อสายจีนยูนานแต่ในความเป็นจริงมีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายอื่นด้วยค่ะทั้งอินเดียบังคลาเทศปากีสถานมาลายูรวมถึงคนพื้นเมืองเชียงใหม่ก็ร่วมอยู่ในชุมชนเดียวกัน
ครับอันนี้ก็เป็นบ้านคนจีน นะครับอันนี้ก็จะเป็นคนเชื้อสายประธาน อันนั้นก็จะเป็นลูกผสม ผู้ชายเนี่ยเป็นคนจีนแต่มาแต่งงานกับคนเมืองแท้ๆเป็นคนฝาง
เพราะฉะนั้นเมนูอาหารก็จะมีเมนูอาหารพื้นเมืองซึ่งเป็นมุสลิม
ใช่ครับ ฮะ
เอามาแล้วเจ้าเจิญจิมกับข้าวเมืองเมือง อันนี้ลาบเนื้อเครื่องในไก่ใส่ผงกะหรี่ใส่ขิงนิดหน่อยแกงขี้เหล็กใส่เนื้อย่าง อันนี้ตำมะนุนจ้ะ
โอ้ถ้าคนที่เป็นมุสลิมและอยากจะกินอาหารพื้นเมืองนะนี่แหละ
ต้องมาที่นี่ใช่ครับ
ได้ชิมเลยเนาะ
ข้าวเหนียว
มีอาหารอร่อยๆให้ลองชิมหลายร้านเลยค่ะบางอย่างเป็นของจีนยูนานดั้งเดิมบางอย่างก็ปรับเปลี่ยนผสมผสานจนรสชาติคุ้นลิ้นคนแถวนี้
แล้วเราก็มาหั่นอีกทีไง คือเขาจะเอาข้าวนี่แหละทำเป็นก้อนไป แล้วถึงเวลาก็หั่นออกมาปิ้งกินมั่งอะไรกินมั่งเงี้ย
ปลาซืออย่างเงี้ย
มันจะเป็นเสือก็คือเส้นไง
ซือนี่เป็นเส้น
อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ
คือสูตรนี้เนี่ยหากินได้ที่นี่ที่เดียว
แล้วนี่อะไรคะ
งา
มีมะนาว มีผักกาดดอง
แล้วภาษาจีนเขาเรียกอะไรคะ
ชีเต้าเฟินชีเนี่ยคือชีมันจะเละๆเป็นน้ำเต้าเฟินเนี่ยเต้าคือถั่วเฟินคือเป็นผง คือเขาเอามาบด เพราะตอนนี้ก็อยู่เชียงใหม่
มันนุ่มนวล
แต่ว่าพ่อ
มีกลิ่นเครื่องเทศแต่ไม่รุนแรง ทุกวันนี้ที่ดินในตัวเมืองเชียงใหม่ราคาสูงขึ้นมาก คนมุสลิมเชื้อสายจีนบางส่วนเริ่มขยับขยายไปอยู่นอกเมือง แต่เมื่อถึงเวลาละหมาด โดยเฉพาะในวันศุกร์ ทุกคนจะกลับมารวมกันที่มัสยิดค่ะ
三瓶盐，好吃盐水个。
บริเวณนี้คือมัสยิดฮิยาดาตุนอิสลาม บางคนก็เรียกว่ามัสยิดบ้านฮ่อนะคะ บริเวณด้านหน้านี่สำคัญมากมีป้ายที่เขียนว่าชินเจินซื่อ ซึ่งแปลว่าสถานที่อันบริสุทธิ์และแท้จริงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์และแท้จริง ความศรัทธาที่มีต่อศาสนาตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่กำกับวิถีชีวิตของคนที่เป็นคนจีนมุสลิมผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับแม้แต่เรื่องการกินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่กินที่ปะปนนะครับก็ต้องกินสิ่งที่มันฮาลาลนะครับที่เป็นที่อนุมัติ
ความเหมือนหรือความต่างมุสลิมทางภาคเหนือกับมุสลิม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
จริงๆศาสนาอิสลามเนี่ยอยากจะให้ภาพกว้างๆก่อนว่าทั่วโลกเราเนี่ยนะครับเกือบ 1,500 ล้านคนเนี่ย ส่วนใหญ่ 85% เนี่ยจะเป็นนิกายซุนนีนะครับอย่างที่เราเข้าใจกันและอีกประมาณ 15% นี่ก็จะเป็นชีอะห์ที่ในซุนนีเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยลงไปอีก 4 สำนักใหญ่ๆฮานาฟีนะครับ ชาฟีอีนะครับฮัมบาลีมาลีกีนะซึ่งแถบทางเอเชียใต้นะครับในแถบจีนอะไรพวกนี้นะครับ อินเดียปากีสถานบังคลาเทศอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสำนักฮานาฟีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจีนมุสลิมทางภาคเหนือเนี่ยก็จะตามสำนักฮานาฟี แล้วส่วนพี่น้องมาลายูทางใต้ทางมาเลอินโดเนี่ยส่วนใหญ่จะตามชาฟีอีความแตกต่างของการตามตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยในการตีความในการปฏิบัติบางอย่างนะฮะอะไรที่กินได้ไม่ได้เวลาเราละหมาดก่อนจะก้มเนี่ยจะต้องยกมือหรือไม่ยกมืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดปลีกย่อยมากนะครับซึ่ง ก็ไม่ถือว่าเป็นการขัดแย้งกันแต่ประการใดนะ
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ทั้งที่มัสยิดบ้านฮ่อและมัสยิดอัตตักวา มีโรงเรียนที่มุ่งสอนให้เด็กอยู่ในวิถีของอิสลาม โดยเฉพาะการเรียนรู้ภาษาอาหรับ และการทำความเข้าใจเนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอาน
สออีหนูสีหนูนี่ยานีจิน
แล้วก็ด้วยมารยาทของการอ่านอัลกุรอานเนี่ยเราจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมข้าพเจ้าขอปกป้องคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ทางภาคใต้เรื่องของการสอนศาสนาเกี่ยวกับเยาวชนเด็กๆเขาเรียกว่าตาดีกาแต่ถ้าตั้งแต่จังหวัดสงขลาขึ้นมาถึง กรุงเทพแล้วขึ้นมาทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเรียนเกี่ยวกับภาคฟอรดูอินระดับภาคบังคับพื้นฐานนะครับนะซึ่งทางมัสยิดบ้านฮ่อเราก็เช่นเดียวกัน
ถ้าขึ้นชั้นหนึ่งปุ๊บอะค่ะเขาจะสอนหลักศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าขึ้นชั้นเตรียมนี่อยู่เตรียมหนึ่งถึงเตรียมสามนี่เพื่อจะสอนกุรอานสอน แบบพื้นฐานไปยากรณ์ค่ะ
นอกจากเรียนรู้ด้านศาสนาแล้ว คนจีนมุสลิมพยายามส่งเสริมให้ลูกหลานหัดเรียนเขียนอ่านภาษาจีนไปพร้อมกันด้วย
爸爸喜欢跟你讲泰文还是中文？
中文。
中文。他ถามว่าพ่อชอบคุยกับหนูเนี่ยเป็นภาษาอะไร เขาบอกภาษาจีน
อันนี้ก็คือพูดจีนยูนานไม่ได้ละแต่ว่าพูดจีนกลางได้
ไม่ได้ละ จีนกลางได้
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
วิทยุชุมชนมุสลิม เป็นความพยายามอีกด้านของชุมชน
والصلاة
ที่ต้องการสื่อสารกับพี่น้องมุสลิมในเชียงใหม่
ความเมตตา จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่ท่านครับไม่นะครับ
ในขณะเดียวกัน ก็เป็นช่องทางในการเปิดตนเองสู่คนภายนอกที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
มันเป็นยังไง อู้จะให้นะ คนชาวบ้านรอฟังอยู่ประเดี๋ยวนี้กำลังออกอากาศอยู่
ที่ยังไง
ต้องการให้เพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยได้เข้าใจว่าเราพูดอะไร ความเป็นตัวตนของมุสลิมของเราเนี่ย เป็นยังไงให้เขาได้รู้ ว่าเราไม่ได้เป็นสังคมที่ปิดนะ
ชุมชนวัดเกต ซึ่งเป็นที่ตั้งของมัสยิดอัตตักวา เป็นตัวอย่างชัดเจนในแง่ของการอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางความแตกต่างของพี่น้องสี่ศาสนา ซึ่งประกอบกันเป็นชุมชน และช่วยกันดูแลชุมชน
จะกินยังรักกินกัน
ก็มี ที่เห็นหลักๆก็คือมีวัดก็ชื่อวัดเกตอยู่แล้วนะครับ
วัดเกต
ครับ
เขตการาม
การาม
วัดเกตารามแล้วก็เราก็มีชุมชนคริสต์ซึ่งมีโบสถ์และมีชุมชนที่เป็นมุสลิมมีมัสยิดอัตตักวาอยู่ที่นี่ แล้วก็มี เป็นซิก ก็มีวัดซิกอยู่นั้นเราอยู่กันอย่างปกติสุข
ในเรื่องของผังเมืองรวม ที่ทางกรมโยธาธิการเพิ่นมาขีดบ้านเราให้เป็นสีแดง นะครับขีดแดงหมายความว่าเป็นพื้นที่พาณิชยกรรม ซึ่งไอ้กลุ่มผู้นำสี่ศาสนาเนี่ยก็มาร่วมมือกันสุดท้ายเราชนะผังเมืองเปลี่ยนสีเรากลายเป็นสีเหลืองแกมขาวซึ่งหมายความว่าเป็นพื้นที่ อยู่อาศัยเชิงอนุรักษ์นะครับสี่ศาสนานะครับเขามีการทำงานร่วมกันอยู่
ทางชุมชนวัดเกตเชิญมาร่วมประชุมก็ไป ร่วมกันได้เนาะเขาจะมีประชุมที่ไหนก็เป็นเชิญมาไปร่วม
ได้ชัดเลยว่าผมเนี่ยแต่งงานกับคนพุทธเดิมซึ่งเขาก็มาเข้าอิสลาม
เป็นคนเมือง
เป็นคนเมือง
เจ้า
แล้วก็สังคมที่บ้านหรือว่าสังคมเก่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรผมเลย
เหมือนที่คุณหนุ่มบอกใช่ไหมที่บอกว่า ถ้าเกิดอยู่ร่วมกันมาตั้งนานแล้วรู้ว่ามุสลิมไม่ชอบให้กินเหล้ามันก็ไม่มีใครที่มานั่งกินเหล้าโชว์ตั้งวงตั้งแก๊งอะไรซึ่งก็จะกลายเป็นปัญหาของชุมชนไปคือถ้าต่างคนต่างรู้ว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วปรับตัวให้มันอยู่กันได้ยังมีความสุขเป็นเรื่องอัศจรรย์ในความคิดของนกนะ
คนเรามันไม่มีใครที่จะต้องมาเหมือนกันหมดนะครับมันมีความแตกต่างเพราะในกุรอานก็พูดชัดเจนนะครับว่าพระพุทธเจ้าได้สร้างให้เจ้าเป็นเพศชายเพศหญิงให้สู่เจ้าเป็นแตกเป็นก๊กเป็นชาติพันธุ์นะครับต่างภาษาต่างผิวพรรณเพื่อที่สู่เจ้าจะได้มารู้จักกันจะได้รักกันอะไรเงี้ยตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับแล้วหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องมอบความรักให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับทุกอย่างที่เป็นสิ่งสรรสร้างจากพระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าเราจะเป็นเชื้อชาติไหนสีไหนเผ่าพันธุ์ไหนชนชั้นไหน
ภาษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเลื่อนไหลได้ตลอดเวลาตามกาลเวลาและสภาพแวดล้อมนะคะ พูดถึงเรื่องความเป็นจีนแล้วความเป็นจีนเมื่อก่อนกับสมัยนี้ก็แตกต่างไปมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเชื่อมร้อยผู้คนเข้าไว้ด้วยกันก็คือวิถีและศรัทธาแห่งศาสนาอิสลามซึ่งมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต่อเนื่องกันมาตลอดเวลาค่ะ เรื่องราวของคนมุสลิมซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนานที่เชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งของความงามอันหลากหลายที่มีอยู่ในทั่วผืนแผ่นดินไทยมีความคิดเห็นอย่างไรส่งจดหมายมานะคะแล้วเราจะขอขอบคุณด้วย DVD พันแสงรุ้งตอนจีนมุสลิมที่เชียงใหม่เขียนจดหมายมานะคะที่ pansr@thaipbs.or.th หรือที่ตู้ปน25 ปทฟ 3 แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 ค่ะเราจะพิจารณามอบให้ 20 ท่านนะคะและจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ค่ะ พบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ